อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อันธมยังพุทธัสสะภควโตปุพพภาคณมกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาจาริยาเมโพติโหหิท่านผู้เจริญขอท่านจงเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้า
ปาสาธิเกนะสัมปาเทถะท่านทั้งหลาย จงตั้งใจเล่าเรียนศึกษาด้วยความเลื่อมใสเถิด
อามะโพติ เจ้าข้าท่านผู้เจริญ
สาธุสาธุสาธุให้ท่านทั้งหลายมีปัญญาสมจำในพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันทุกท่านนะคะ เชิญนั่งค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 24 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2567 สวัสดีอีกครั้งนะคะทุกท่าน วันนี้จะมาศึกษาเล่าเรียนในเรื่องของสุทธมโนทวารวิถี วิถีแปลว่าทางเดินใช่ไหมคะวิถีแปลว่าทางเดิน ทางเดินของอะไร ทางเดินของจิตกับเจตสิกมุ่งหมายถึงว่า วิถีจิตเนี่ยจะเกิดขึ้นมาได้นะ จะต้องมีสิ่งที่ทำให้ นามจิตนามเจตสิกเนี่ยเข้าไป รู้อารมณ์ที่มาปรากฏได้มุ่งหมายถึงว่า พวกเราท่านทั้งหลายเนี่ยนะ ถ้าไม่มีตา ไม่มีหูไม่มีจมูกไม่มีลิ้น ไม่มีกายร่างกายทั้งร่างใช่ไหมคะ ถ้าพวกเราท่านทั้งหลายเนี่ยนะไม่มีสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะมีวิถีจิตเกิดขึ้นมาได้มุ่งหมายถึง บุคคลผู้เกิดในภูมิที่มี รูปมีนาม นะคะนี่มุ่งหมายนะมุ่งหมายถึงภูมิที่ภพภูมิของบุคคล ที่เกิดมาแล้วมีทั้งรูปทั้งนาม มีหมายถึงในส่วนของการรูปก็คือรูปที่เรากำลังนั่งกันอยู่เนี่ยใช่ไหมคะกำลังยืนกำลังนั่งนี่แหละนี่คือรูปนะ นามก็คือนะสิ่งที่ได้ยินเสียง เสียงที่ได้ยินอยู่นี่ก็คือจริงๆแล้วถามว่าเราได้ยินไหม จริงๆแล้วไม่ใช่เรา ในทางพระพุทธศาสนา ท่านกล่าวไว้ว่า นาม ที่อยู่ในรูหู นะมีนามที่อยู่ในรูหูนามชนิดนั้นเรียกว่านามจิตกับนามเจตสิกนะคะซึ่งอาศัยอยู่ในหูเพื่อที่จะได้ยินเสียง เพราะฉะนั้นเรานึกถึงว่านะถ้าเปรียบเทียบนะ เอาแล้ว เราเปรียบเทียบนะคะว่าการที่ถ้าหากว่า เราใช่ไหมคะเราเนี่ยไม่ใช่เราเป็นแบบไหน เดี๋ยวกล่าวถึงว่า เปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบระหว่างคนที่ ตาย กับคนที่เป็น อันนี้พูดภาษาชาวบ้านเนาะ
ครับ
เปรียบเทียบคนที่ตายคนที่เป็นเนี่ย คนที่นอนตายอยู่อะ เราเอาลำโพงอะนะเปิดเสียงดังลั่นๆเลยดังๆมากๆเลย เอาไปไว้ตรงใกล้หูเขาเลยอะ
ครับ
ถามว่าเขาได้ยินไหมอะคะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
ครับ
แต่ลองมาไว้ใกล้พวกเราสิ
โอ้แรงหูแตก
<laughs> หูแตก
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อันนี้แค่เปรียบเทียบให้ฟังว่าการที่เรียกว่า <coughs> รูปอะ <coughs> มีอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
รูปอะมีอยู่แต่ว่า รูปเหล่านั้นน่ะจะต้องมีนามธรรมอาศัยอยู่นามเป็นผู้รู้อารมณ์มุ่งหมายถึงว่า นามที่อยู่ในรูหูเนี่ยเขาได้ยินเสียง นะคะนามที่ได้อยู่ในรูหูเขาได้ยินเสียง แล้วก็นามที่อยู่ที่ตา เขาเห็น สิ่งที่ปรากฏทางตาใช่ไหมคะ สิ่งที่ปรากฏทางตานั้นน่ะเป็นสิ่งที่มีชีวิตก็ได้ใช่ไหมเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ได้ เหมือนกันก็คือมุ่งหมายถึงตาของเราอะสองข้างเนี่ย ถ้าตาไม่บอดเนี่ยยังไงมันก็เห็น แต่ถ้า เราไปเปรียบเทียบกับคนที่นอนตาย ไม่มีลมหายใจอยู่ใช่ไหมคะนี่เห็นชัดมากเลย เราพยายามเอาตาเอามือเนี่ย ไปทำให้ตาเขาเปิดอ่ะ เขาถามว่าเขามองเห็นเราไหมไม่เห็นแล้ว ถ้าเห็นกันก็คือ
ยังไม่ตาย
ยังสบายดีไหม
ใช่ใช่ใช่ อืม
<laughs> เอามือไปเขี่ยนะเอามือดึงเอาอะไรนะเปลือกตาขึ้น พยายามให้เขาเห็นเราอย่างเงี้ยเขายังไงก็ไม่เห็น นะคะ เหมือนกัน ลองเอาอะไรไปใส่ในลิ้นสิ ปกติคนเราเนี่ย ถ้าเอาเงินเหรียญมาวางตรงลิ้นแล้วมันรู้สึกเกะกะไหม
รู้สึกเกะกะครับ
<laughs> รู้สึกว่า <laughs> เกะกะลิ้นจังเลยเอาเหรียญมาวาง <laughs> ใช่ไหมคะ
ครับ
เมื่อเอาเหรียญมาวางเนี่ยรู้สึกเกะกะมากเลยดูลำโพงให้หน่อยนะ
องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลศมาร บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว